แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับรถถัง วี ที สี่ สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดี ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Auto Brute ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานพาหนะทางการทหารที่ทรงพลังและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถถังหลักสุดล้ำสมัยจากประเทศจีนที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ วี ที สี่ หรือที่บางประเทศเรียกกันว่า เอ็ม บี ที สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ วี ที สี่ คือรถถังหลักรุ่นส่งออกที่พัฒนาโดยบริษัท NORINCO หรือ China North Industry Corporation ซึ่งเป็นบริษัทด้านยุทโธปกรณ์รายใหญ่ของจีน โดยพื้นฐานของรถถังรุ่นนี้มาจากไท เก้าสิบเก้า เอ ซึ่งเป็นรถถังหลักที่ใช้งานในกองทัพปลดแอกประชาชนจีน แต่ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าต่างประเทศมากขึ้น ทั้งในด้านต้นทุนความคล่องตัวและระบบควบคุมต่างๆ ในแง่ของรูปลักษณ์ วี ที สี่ มาในดีไซน์ที่ดูดุดันและล้ำสมัย ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงในจุดต่างๆ เพื่อลดการเจาะทะลุจากกระสุนเจาะเกราะ ตัวป้อมปืนขนาดใหญ่ดูแข็งแกร่ง พร้อมติดตั้งอาวุธหลักซึ่งเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงได้เร็วถึง แปด นัดต่อนาที และสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงกระสุนระเบิดแรงสูงรวมถึงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังที่ยิงผ่านลำกล้องได้ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ วี ที สี่ คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเสถียรภาพที่สามารถยิงแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีกล้องมองภาพกลางคืน อินฟราเรด และกล้องความร้อนสำหรับพลขับพลปืน และผู้บังคับรถซึ่งทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้าย ด้านการป้องกัน วี ที สี่ ติดตั้งเกราะผสมแบบ Modular Composite Armor ที่สามารถติดตั้งแผ่นเกราะเสริมเพิ่มเติมได้ และมีระบบป้องกันแบบ Reactive Armor รวมถึงระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Laser Warning System ที่สามารถตรวจจับการเล็งด้วยเลเซอร์จากข้าศึกและสั่งให้ปล่อยระเบิดควันบังตาอัตโนมัติ เครื่องยนต์ของ วี ที สี่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบชาร์จ สิบสอง สูบกำลัง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรด้วยถังเชื้อเพลิงเต็ม นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมด้านท้ายเพื่อเพิ่มระยะทางได้อีกด้วย ระบบช่วงล่างของ วี ที สี่ ถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูงและเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งแบบทะเลทรายพื้นที่ลุ่มหรือภูเขาโดยล้อสายพานขนาดใหญ่และระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพพื้นผิว สิ่งที่ทำให้ วี ที สี่ โดดเด่นเหนือคู่แข่งในตลาดรถถังส่งออกคือ ความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงกับราคาที่จับต้องได้ NORINCO ได้ออกแบบรถถังรุ่นนี้มาเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศที่ต้องการรถถังหลักที่มีสมรรถนะสูง แต่ไม่ต้องการจ่ายราคาสูงเหมือนรถถังจากชาติตะวันตก เช่น Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง Abrams ปัจจุบันมีหลายประเทศที่จัดหารถถัง วี ที สี่ เข้าประจำการในกองทัพเช่น ปากีสถานซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้ารายแรกที่สั่งซื้อ วี ที สี่ จำนวนหลายสิบคัน โดยระบุว่ารถถังรุ่นนี้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ารถถังตะวันตกแต่มีราคาถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีไนจีเรียและบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่